โอ้โห เจ้านาย ข้างหลังเนี่ยมียูนิคอร์นตัวเบ้อเร่อเลย
ใช่แล้วล่ะ วันนี้พี่หมีจะพาน้องเหมียวซังกับ midori เนี่ยมาสร้างบ้านให้กับเจ้ายูนิคอร์นยักษ์ตัวนี้นะ ว่าแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า เอาล่ะ midori สร้างตรงนี้เลยนะ เชื่อพี่แล้วจะรุ่ง
นะตรงนี้เลยเหรอ ใช่แล้วแหละ เดี๋ยวเจ้านายหมีจะไปสร้างตรงนั้น แล้วมาเจอกันนะเหมียวซัง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster นะคะ และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเองค่ะ วันนี้เนี่ยพี่ซีจะพาน้องๆมาสร้างบ้านให้กับเจ้ายูนิคอร์นตัวน้อย เป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะคะเจ้านายเหมียวว่ายูนิคอร์นตัวไม่น้อยนะ ตัวออกจะเบ้อเร่อเอ๊ะดำนี่นา
หวัดดีฮะหวัดดีฮะ เป็นไงบ้างครับพี่ สบายดีนะครับ ผมขอไปสร้างบ้านตรงนั้นละกันแล้วมาเจอกันนะครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ซีก็ได้เวลาสร้างนี่ได้ยูนิคอร์นแล้ว น่ารักกุกกิ๊กอโนเนะ น่ารักน้อยกว่าเหมียวนิดนึง ทำไมเธอพูดอย่างนี้กับฉันล่ะฮะเจ้าแมวน้อย ยูนิคอร์นพูดได้ด้วย
อ้าวเหมียวก็เรามาสร้างที่อยู่ให้ยูนิคอร์นยูนิคอร์นก็ต้องพูดได้สิเหมียว
เหมียวไม่ชอบยูนิคอร์นเลย
ทำไมอะเหมียว
เหมียวกลัวยูนิคอร์นจะแย่งความรักนะ ข้างหลังมาแล้ว
อุ๊ยดูเหมือนว่าน้องดำนะคะจะขับเจ้ายูนิคอร์นได้ด้วย
แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ เมื่อกี้นี้ที่พี่ซีสร้างยูนิคอร์นใช่ไหมคะ เจ้ายูนิคอร์นที่พี่ซีสร้างตัวเมื่อกี้มันไม่สามารถที่จะขึ้นไปขี่ได้ แสดงว่าน้องดำต้องมีที่มาที่ไปของยูนิคอร์นตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะครับ ตามผมมาเลยถ้าอยากรู้ความลับอันสุดยอด
ไปกันเลยดีกว่าเจ้านาย
โอ้โห มีทางสายรุ้งขึ้นไปตรงก้อนเมฆด้วยนะคะ สวยสดงดงาม ไหนล่ะยูนิคอร์นตรงนี้เหรอ
มีเต็มเลย รวมเหมียวด้วยก็เป็น4พอดีเลย มันเกี่ยวอะไรกันเหมียวซัง ไม่รู้เหมือนกัน
นี่นะคะก็คือที่มาของยูนิคอร์นอุ้ยน้องดำใจดีมากเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรครับพี่ ขับให้เต็มที่เลยนะครับ เต็มที่กับชีวิต
อ๋อสนุกจังอู้ทะลุตัวดำเลย
โอ้โห เดี๋ยวพี่ซีขอลองขับก่อนนะคะ อุ้ยชอบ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  พี่ฮะ เดี๋ยวผมขับให้ดูนะ
พี่หมีมาดูเร็ว ดำกำลังจะโชว์ขับยูนิคอร์น วู้ ดำตกไปแล้ว
ดำ พี่ขอแสดงความเสียใจด้วยนะ เอาเลยค่ะ เรามาเริ่มต้นในเรื่องของการสร้างบ้านให้เจ้ายูนิคอร์นของเรากันดีกว่านะคะ หลังจากที่เมื่อกี้นี้นะคะ พี่ซีได้ไปเดินเล่นบ้านน้องดำเนี่ย ปรากฏว่าเงินของพี่ซีนะคะ ก็พอกพูนออกมาอย่างเต็มที่ และแล้วนะคะ พี่ซีก็สามารถที่จะสร้างเงินเพื่อมาสร้างของได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ ดูสิใช้แต่ตังค์โอ้โหเหมียวใช่แล้วแหละ อันนี้นะคะมันก็เป็นเงินในเกม Roblox นะคะ ถือว่าการผลิตเงินเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ยุ่งยากนะ นี่ไงเราได้ตัวบ้านแล้วเห็นเปล่า
สนุกจังเลย มีบ้านแล้วแหละเจ้านาย ยูนิคอร์นของเราจะได้มีที่อยู่สักทีนะ เอ๊ะมีรั้วก็ดีเหมือนกัน
นี่ไงมีรั้วแล้วเหมียวซัง โอ้โหตอนนี้นะคะ ขอลองเหยียบไปก่อนละกัน อุ๊ยสงสัยเงินหมดนะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเหยียบอันอื่นดูนะ เดี๋ยวขอเวลาไปเก็บเงินแป๊บนะคะ โอเค เก็บเงินเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาสร้างนี่เลย รางอาหารนะคะ แล้วก็รางน้ำใส่น้ำให้เจ้ายูนิคอร์นของเราได้กิน แล้วก็มีสวนดอกไม้เล็กๆไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ
สวยจังเลย แต่บ้านอะไรไม่มีหลังคา
midori เห็นว่าชอบยูนิคอร์นน่ะ พี่เลยเอามาฝาก
ขอบคุณนะพี่หมี
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่หมีน่ารักสุดๆเลย ว่าแต่พี่หมีแบกอะไรคะน่ะอ๋อพอดีว่าเมื่อวันก่อนนะพี่ได้ไปดำน้ำดูปะการังที่ภาคใต้น่ะ ก็เลยเจอเจ้าปลาตัวนี้ เลยแบกมาฝากเหมียวซังน่ะ เห็นว่าเหมียวซังชอบกินปลาไม่ใช่เหรอ
ใจดีจัง แต่ปลาตัวนั้นที่พี่หมีแบกมาน่ะตัวมันใหญ่จังเลย
เหมียว พี่หมีอุตส่าห์มีน้ำใจนะ ดูสิหนีไปแล้วน่ะ
ก็มันตัวใหญ่จริงๆนี่นะ
โอเค เรามาสร้างบ้านกันต่อดีกว่านะคะ หุยดีจังเลยนะคะ พี่หมีเอายูนิคอร์นมาให้เราด้วย เดี๋ยวพี่ซีจะเอายูนิคอร์นตัวนี้นะคะ ไปใส่ไว้ในคอกก่อนละกัน โอเค เจ้ายูนิคอร์นตัวนี้กินดอกไม้ไปก่อนนะ
ฉันไม่กินดอกไม้นะ
โอ้โหไม่เป็นไรหรอกกินไปก่อน นี่นะคะ ได้เงินมาแล้ว นี่อะไรเนี่ยฮึบแสงไฟนะคะ เป็นโคมไฟตามมุมต่างๆของรั้วของเรานั่นเองค่ะโอ้โหดูสิพอเติมไฟแล้วนะคะ สีสวยสดงดงามมากๆเลย
บ้านหลังนี้สวยจัง สีชมพูตรงตามที่เหมียวชอบ
สีสวยจริงๆค่ะ มีการเล่นแสงสีสวยงดงามมากๆเลยนะคะ ไหนดูซิตรงนี้สร้างได้หรือยังพี่ซีอยากจะได้ทางสายรุ้งนะคะ แต่ว่าเงินหมดอีกแล้วค่ะ ต้องไปปั๊มเงินแป๊บนะคะ
เจ้านายเดินดูรอบๆก่อน เอาหลังคาบ้านได้อะยัง
ก็ยังไม่ได้นะคะ <laughs> ต้องใช้เวลาจริงๆค่ะ
เอ๊ะพี่หมีมาแล้วพี่หมีมาทำอะไรนะ
อ๋อพอดีว่ายูนิคอร์นของพี่หิวอาหารแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่ขอพามันไปกินข้าวก่อนนะ
เร็วๆนะรีบๆกลับมา
โอเค รู้สึกว่าพี่หมีจะเอายูนิคอร์นไปขี่แป๊บหนึ่งนะคะ ไม่เป็นไรนะเหมียวซังเดี๋ยวยูนิคอร์นก็กลับมาตอนนี้ดูแปลงผักไปก่อนละกัน
คิดถึงยูนิคอร์นจัง ฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้ไง
โอ้โหไม่เป็นไรนะเหมียวเราก็มียูนิคอร์นหนึ่งตัวตอนนี้พี่ซีเติมหลังคาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนนะขอไปดูตรงนี้ก่อนละกันนี่ทางสายรุ้งได้แล้วค่ะ
เอ๊ะเจ้านายใครขับผ่านสายรุ้งเรา
น่าจะเป็นเพื่อนของเรานั่นแหละเหมียวโอ้โหสนุกสนานพาเพลินมากๆเลยนะคะ
เข้ามาในก้อนเมฆเลย
เอาเลยค่ะเราจะมาสร้างส่วนต่อไปนะคะ
ดำมาเชียร์เราด้วย
ใช่แล้วล่ะเหมียวซังมีทั้งหมด3จุดนะคะเดี๋ยวก่อนนะโอ้โหจุดนั้นราคาค่อนข้างสูงค่ะเอาจุดนี้ก่อนนี่ไงเนี่ยแหละยูนิคอร์นที่เราได้มาดูสิ เป็นแม่นางนะคะเจ้าแม่ของยูนิคอร์นนั่นเอง โอเคได้ยูนิคอร์นแล้วเดี๋ยวพี่ซีจะขับไปเยี่ยมชมบ้านพี่หมีกันค่ะ
โอ้โหบ้านพี่หมีเนี่ยสร้างเกือบจะเสร็จแล้วนะเจ้านาย
เอาละเหมียวบ้านของเรานะคะก็จะเสร็จตามมาไล่เลี่ยกันนี่แหละค่ะ
บ้านดำก็มีตัวที่ยืนแบบนี้แล้ว
เหมียว <laughs> ตอนนี้เงินหมดนะคะ พี่ครับเราไปแยกย้ายกันเถอะครับ โอ้ผมขอหมุนติ้วแป๊บโอ้โหนี่นะคะยูนิคอร์นน่ารัก3ตัวรวมของเราด้วยเป็น4ตัวรวมของน้องดำด้วยเป็นกี่ตัวเหมียวซัง
เดี๋ยวก่อนนะ3 3บวก1เป็น4 4บวก1เป็น เอา4ไว้ในใจชูขึ้นมา1นิ้วเป็น
เป็นเท่าไหร่เหมียวเป็นเท่าไหร่
เอา4ไว้ในใจชูขึ้นมา1นิ้วเป็น5
โอ้โหเก่งมากเก่งมากแต่ว่าช้าไปนิดนะ
เหมียวจะพยายามว่าแต่เรามาทำอะไรข้างรั้วบ้านพี่หมีเนี่ย
อ๋อเรามาแอบดูนะเหมียวว่าพี่หมีเป็นยังไงบ้างอ๋อพี่หมีนะคะมาเอายูนิคอร์นขับเล่นแบบเรานั่นเองค่ะ midori ทำไมเธอไม่ไปสร้างบ้านให้เสร็จเนี่ยยูนิคอร์นของเธอมันต้องการบ้านนะ มาทะเลถลายแบบนี้ได้ยังไง
เหมียวสร้างรีบไปสร้างบ้านสิ
หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน <laughs> โอเค ได้เวลามาสร้างบ้านนะคะหลังจากที่ทะเลถลายนะคะดูสิคะสองบ้านข้างๆบ้านเราเนี่ยเขามีสวนต้นไม้สวนแอปเปิลแล้วก็มีทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะทำไมบ้านพี่ซีถึงได้ช้าขนาดนี้โอเคระหว่างรอตังค์อึ๊บนี่มีตังค์แล้วนะคะมีเงินแล้วเราก็สามารถที่จะไปกดปุ่มสีแดงๆได้แล้วค่ะ
พี่หมีทำอะไรนะ
ช่วยด้วย midori พอดีว่ายูนิคอร์นของพี่เนี่ยเขามันมาเกี่ยวรั้วมันเกี่ยวรั้วมันเข้ามาแล้ว
ไม่เป็นไรนะพี่หมีเจ้านายบอกว่ารีบกำลังจะไปสร้างบ้านน่ะ
โหตอนนี้นะคะพี่ซีก็มีสายรุ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ที่ขาดนะคะรู้สึกว่าจะมีอยู่ทั้งหมด2ปุ่มนั่นคือปุ่มนี้ค่ะปุ่มนี้น่าจะเป็นสวนอึ๊บเรียบร้อยตอนนี้นะคะสวนของเราก็เสร็จแล้วเหลือเพียงอย่างเดียวเท่านั้นก็คือเทพีของยูนิคอร์นนั่นเองอะเหมียวซัง
เร็วๆเข้าเจ้านาย
เหมียวเรื่องนี้เนี่ยฉันไม่สามารถเร่งได้จริงๆต้องรอเวลาเท่านั้นแหละเพราะว่าการหาเงินของระบบเกม Roblox เนี่ยเราต้องมีความอดทนในการรอคอยนะเหมือนในชีวิตจริงไงถ้าเราต่อคิวอยู่เนี่ยเราก็ต้องต่อคิวจะไปแซงคิวเขาไม่ได้
อะไรกันพูดแบบงงๆนะเนี่ย
เอาเป็นว่าเราต้องรู้จักรอแล้วกันนะเหมียวซังดูอย่างดำสิ
ยูนิคอร์นดำติดรั้ว อ๋อช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันคือยูนิคอร์นของดำ ช่วยฉันด้วย ก้นของฉันมาติดที่อีกฝั่งนึงน่ะ เหมียวช่วยอะไรไม่ได้เลย โอ้โห ตอนนี้นะคะ บ้านของทุกคนเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหลือเพียงบ้านของพี่ซีเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนก็เลยมารวมตัวกันที่นี่ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับแบบนี้มีความสวยสดงดงามมากๆเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะ ถ้าเกิดน้องๆชื่นชอบแบบนี้นะคะ ก็สามารถเล่นได้ตามลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ
ถูกต้องแล้วล่ะ สามารถเล่นได้เลยนะ บ้านหลังนี้มันสร้างนะใช้เวลาไม่นานหรอก
และถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้รับรู้และทราบข่าวก่อนใครเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน เจ้านายบ้านของเราเสร็จหรือยังเนี่ย
ไปดูกันเลยนะเหมียวซังว่าเนี่ยเสร็จหรือยัง
โอ้โห สวยสดงดงามตามท้องเรื่อง สวยมากๆเลย
แย่แล้วแหละ แย่แล้วแหละ ดูสิข้างหลังเธอน่ะ
แย่แล้วแหละข้างหลังเธอน่ะ เห็นหรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรเหรอ นั่นไง ฉันว่าน่าจะเป็นข้างหลังนะ แย่แล้ว พี่หมีกับปลาสลบไปแล้ว ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะ น้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ตามลิงก์ Facebook ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ ส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยนะ ไม่จำกัดเทคนิคในการวาดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย น่ารักมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมเป็นเพื่อนกันตรงนี้นะ กดตรงนี้เลย จะได้มาเป็นเพื่อนกันไง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไง วันนี้เหมียวไปก่อนนะ ดูคลิปนี้หรือยัง สนุกนะจะบอกให้